โอเคนะครับผมทุกคนก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปก็มี ไลน์ แอดดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ไปเลยนะครับ ยู เอ็กซ์ สอง เบนนะครับมีเกมให้เลือกเล่นมากมายมากกว่า หนึ่งพัน เกมนะครับผมทุกคนและที่สำคัญโบนัสแตกโคตรง่ายนะครับผมเว็บนี้ไม่มีประวัติการโกงนะครับ และตอนนี้ยังมีโปรคืนยอดสมัคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับใครที่เคยผิดหวังมาจากเว็บก่อนครับก็ลองมาเล่นเว็บนี้ดูนะครับ อย่าลืม ยู เอ็กซ์ สอง เบ็ดนะครับของแท้ต้องมีแอดนำหน้าเท่านั้นนะครับผมโอเคไป